วันนี้เรามาเพื่อนพาเพื่อนๆมา ทำบุญที่วัด นิโรธรังสีป้าศาลา ศาลาเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดบ่แล้วเบิ่งเสา อันนี้เพิ่นไม่จากวัดเด้อจ้ะ เพิ่นปลูกเอง ปลูกไว้เพื่อ สร้าง สร้างอันศาลาสร้างหยังนี่ล่ะเพิ่นว่า ปาดคุณ พาเพื่อนมาเบิ่งไกล เป็นที่ ยุงไหม แน่แอกกระแดแอก หนุ่มหล่อก็เยอะเนาะ
ฮะ
หนุ่มหล่อ
อืม
สาวๆก็เยอะ อันนี้คือสาวๆ อันนี้คือสาวๆ สาวๆก็ยืนคู่กับหนุ่มๆ แน่ กระเดอะ คุณนี่จออะไรจอคอมพิวเตอร์
ใช่
อันนู้นจอโทรทัศน์ โอ้ยุง สวยเนาะร่มรื่น สวยงามอลามแท้แลตะลึง ยุงกัดไหม
กัดค่ะ
ไปไหม
ได้หมดค่ะ
ป่ะเดินไปหาเดี๋ยวนายแม่จะเรียกหา
เออก็คุยกับญาติโกไปเถอะ
ร่มรื่น เออ ก็ได้ เรามันเด็กวัยรุ่น <laughs> อันนี้ก็มะเขือพวง มะเขือพวงค่ะ นี่ก็ ต้นอะไรนี่เนาะ อืม เครื่องบินขึ้น เครื่องบินมาจากภูเก็ต ไปไหนเนาะแบงคอก <laughs> เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่ไงคุณลำไยคริสตัลเขามาปลูกแล้วนี่ โอ้เห็นแล้วที่วัดมีละหนึ่งต้น นี่ลำไยคริสตัลเด้อจ้ะเพื่อนๆป๊าดมีแต่ไม้คุณขา นี่คือดอกอะไร สีเหลืองๆสวยดี สวยดีค่ะ นี่ดอกอะไรเนาะ ดอกนี่เกิดเองตามธรรมชาติหรือเอามาปลูก นั่นน่ะนั่นน่ะปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไก่เยอะ
โอ้ไก่เยอะเหรอ นึกว่าเขาเรียกเราป๊าด เสาเสาเสา เออ ก็วิธีการปลูก ก็ เทปูน ปลวกจะได้ไม่ขึ้นเนาะ ฉันคิดว่าดอกสีเหลืองนี่คือ ดอกที่เกิด เองตามธรรมชาติ ดอกเป็นดอกไม้ตามธรรมชาติ อืมคุณ น่ะ เขาจะ เทเสาปูนแล้วก็ขันน็อตไว้กันปลวกเพื่อนๆกันปลวก ดอกไม้ก็มีเยอะแยะสวยงามอารามแท้ แลตะรึงไอ้นี่ถั่วอะไรเนาะมัน ถั่วนั่นนี่ต้นถั่ว ต้นถั่ว ไอ้นี้ไอ้นี้ ชีฝรั่งหรือเปล่า เออใช่ กินได้ บริเวณวัด <coughs> เพื่อนๆจ้า นี่ดอกดาวกระจาย คุณรู้ไหมนี่ดอกดาวกระจายยังไม่ดอก แต่ไม่รู้ว่าสีอะไร
นี่ฉันชอบใบใบมัน
ดอกดาวกระจายเออ
เมื่อก่อนที่บ้านเยอะอืม
มี
ที่บ้านเยอะเมื่อก่อน
มันจะมีสีม่วงสีเหลือง สีชมพู
อ๋อเออฉันเห็นแต่ใบอย่างเดียวเวลาอยู่บ้าน
แต่ต้นนี้สงสัยเกิดเอง มีเม็ดไหมเนาะฉันเห็นอะไรไม่ได้นะฉันนะ ที่มันแบบ ที่มันแบบ แปลกๆอ่ะ มีต้นอะไรคุณรู้ไหม
ฮะ
ไม่รู้
ต้องถามมารดาค่ะบอกเลย
<laughs> ใช่ ฉันก็แกล้งถามไปงั้นแหละ ฉันรู้ว่าคุณไม่รู้ ใส่ไม่มีเม็ด อันนี้ดอกไม้ตามธรรมชาตินะเพื่อนๆสีเหลืองสวยงามอารามแท้ วัดนิโรธรังสีจ้าเราจะมาจบที่ไหนเอ่ย เราจะมาจบคลิปใส่นอเพื่อนๆจ้า เราจะมาจบคลิปที่ไหน เราจะมาจบคลิปที่บ่อปลาจ้า อันนี้ก็ดอกเตรำโพงสีขาวเพื่อนๆเตรำโพงสีขาวค่ะ เราจะมาจบคลิปที่ ปลา เพิ่นเห็นเฮามาเพิ่นก็จะวิ่งมาได้เพื่อนๆสวยงาม วัด ธรรม วัดเออวัดนิโรธรังสีโอ้จำผิดจำถูก ดูร่มรื่น ฉันชอบคุณนายมากที่สุดเลยคุณไปไหนละ เพิ่นอายุเจ็ดสิบแล้วเพิ่นใส่ยีนเซ้ยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ใส่ยีน ทะมัดทะแมงเด้ ผู้หญิงอายุเจ็ดสิบ ร่างกายแข็งแรง เนาะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมจ้ะเพื่อนๆ ไปเลยจ้า บ๊ายบาย